หุยคนเก็บขยะสกปรก อีอย่าเข้ามาใกล้
อยากได้ก็ไปตรงนู้นเลย
โอ้ โยนอย่างนั้นได้ไงนิสัยไม่ดีเลย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
คำเตือนละครเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาให้ก่อเกิดดราม่าใดๆ ที่เห็นนั้นเป็นการแสดงของตัวละครโปรดใช้จักรยานในการรับชม
เฮ้ย ขยะก็เยอะเหลือเกิน นี่น่าจะขายได้เนี่ย นี่ขายได้ นี่ก็ขายได้ มาหาเก็บตรงนู้นต่อ นี่ก็ขายได้ นี่ก็ขายได้ เฮ้ย เฮ้ย นี่ก็ขายได้อีก อ๋อมาเยอะละ หาเก็บขยะไปทั่ว
นั่นใครอ่ะ
หุยคนเก็บขยะสกปรก
เขาเก็บไปทำไมอ่ะ
พวกนี้ก็คงเก็บไปขายแหละมั้งออมเล็ต
ทำไมหน้าเขาดำจังเลย
ก็พวกเนี้ยสกปรก อยู่กับขยะทั้งวันอื้อ
น่าจะเหม็นหน้าดูเลยเนาะ
คุณพูดอะไรกันนะครับ ผมมาเก็บขยะก็เพราะว่ามันสกปรกแถมมันยังขายได้ตังค์ด้วย แล้วขวดนั่นน่ะกินหมดแล้วผมขอได้ไหม
อีอย่าเข้ามาใกล้
อยากได้ก็ไปตรงนู้นเลย
โอ้ โยนอย่างนั้นได้ไงนิสัยไม่ดีเลย สวนมันสกปรกหมดเห็นไหม เด็กพวกนี้นิสัยไม่ดีเลย เห็นเราหน้าดำก็มาว่าเราสกปรกรังเกียจเรา
ฮ่าไปเก็บขยะของเราจนได้
ไปเถอะออมเล็ตเริ่มเหม็นกลิ่นสาบแล้วอี
ไปเถอะพวกคนจิตใจสกปรกแถมทิ้งขยะสกปรกเกลื่อนกลาดอีก ไม่ไหวคนพวกนี้ สกปรกไปหมดเลย
ฮัลโหลครับ เดี๋ยวก็จ่ายแล้วครับ มันไม่ทันจริงๆ เดี๋ยวรีบโอนให้เลยครับ แป๊บเดียว เย็นนี้แหละครับไม่เกิน ครับครับสวัสดีครับ
ใครโทรมาโอ
อาโอผ่อนโทรศัพท์สิเนี่ย จ่ายไม่ตรงค่างวดเนี่ย ไอโฟน สิบสาม เนี่ย
อาโอรวยไม่จริงนี่นา
น่ามันก็ต้องผ่อนกันบ้างแหละนะอยากมีหน้ามีตากับเขา ไม่ใช้ iPhone ก็เหมือนคนจนอีก ไปเถอะเรากลับบ้านกันเถอะเหม็น เฮ้ย ใครโทรมาอีกวะเนี่ย ฮัลโหล งั้นเดี๋ยวผมส่งดอกให้ก่อนละกัน ต้นยังไม่มี แม่งทวงจังเลยวะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ฮัลโหล อ่าได้ครับคุณผู้หญิง เดี๋ยวผมก็กลับแล้วมาเดินเก็บขยะในสวนนี่แหละ โครงการที่เราปลูกไว้เนี่ย พวกลูกบ้านทิ้งขยะกันเยอะมากเลย ครับครับเดี๋ยวผมกลับแล้ว ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องให้คนขับรถมารับหรอก โอเคโอเคเดี๋ยวกลับเองได้เดี๋ยวนั่งวินกลับแหละผมมาเป็นคนง่ายๆ ไม่อยากให้ใครรู้หรอกว่าเรารวย เฮ้ยนั่นอะไรนะ เฮ้ยมันทำโทรศัพท์ตกนี่หว่าเออแค่นี้ก่อนนะ โอเคโอเคเดี๋ยวผมรีบกลับครับครับครับ เฮ้ย นี่มัน iPhone สิบสาม Pro Max เลยนี่นะ ถ้าจะแพงน่าดูนะ ไอ้คนผู้ชายคนนั้นที่ว่าเรานี่นะ ไอ้คนคนคน โทรศัพท์คุณหรือเปล่า เฮ้ยคุณคุณโทรศัพท์คุณหรือเปล่า
เฮ้ย ไอคนเก็บขยะ นั่นโทรศัพท์ผมนี่
นั่นโทรศัพท์อาโอนี่
เฮ้ย โทรศัพท์ผมหยุดเลยนะ
คุณทำโทรศัพท์ตกไว้ตรงนี้ไงเนี่ยผมก็เก็บขึ้นมาให้เนี่ย
ขโมยหรือเปล่า
ใช่ ขโมยผมแน่เลยเนี่ย ไม่งั้นโทรศัพท์ผมจะหายไปได้ไง
ขโมยแง่แง่
ผมบอกว่าผมไม่ได้ขโมยเอาของคุณคืนไปเลย เอาใครโทรมาเนี่ยคืนว่าธนาคารด้วยอะรับสายซะ
อืม โทรมาได้จังหวะเวลาพอดีเลยนะ ฮัลโหล เออ รู้แล้ว รู้แล้ว ค่างวดอะเดี๋ยวนี้เย็นนี้ไปโอนให้ พูดตั้งหลายรอบแล้วไม่รู้เข้าใจหรือไง เออ ขอบใจมากคนเก็บขยะ ไปละ
เออวันหลังก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ ฮัลโหล อ๋อ อ๋อ หุ้นเหรอ คริปโตนะ อ๋อ บิตคอยใช่ไหม มันลงใช่ไหม มันลง แล้วเรายังไม่ต้องขาย อ๋อ มีตัวขึ้นด้วย ลูน่าเหรอ อ๋อ กี่เปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ ลงไปเท่าไหร่ สองล้าน เจ็ดสิบล้าน งั้นขายเลย โอเค เดี๋ยวผมรีบกลับ โอเค เดี๋ยวเซ็นให้ โอเค ไม่ต้องไม่ต้องเอาฮอมารับผม ผมเดินกลับได้ นั่งวินกลับก็ได้ โอเค นี่แหละ นี่แหละ เดินเล่นอยู่ในโครงการนี่แหละ ฮะ โอเค ลูกค้าโอนเช็คมาแล้วร้อยล้าน ได้ได้ได้ โอเค
อาโอทำไมเขารวยจัง
นั่นดิอาโอก็นึกว่าคนเก็บขยะไปว่าเขาซื้อซะเยอะเลย เสียงดังอย่าเสียงดัง
เราดูคนแต่ภายนอกไม่ได้เลยนะ
นั่นดิ ดูอาโอดิ ใส่แบรนด์เนมทั้งตัว ไอโฟนก็สิบสาม เฮ้ย หมุนเงินไม่ทันเลย
ไม่เป็นไรนะอาโอ เดี๋ยวกลับบ้านกัน ขอขี่หลังหน่อย
ไปกลับบ้านกัน
<laughs>
เฮ้ย ออมเล็ตนี่ขยะของคนนัดนี่ เอาไปขายดีกว่า เงินก็ไม่ค่อยมี ไป วันนี้เรามีข้าวตังค่าข้าวแล้ว
อย่าดูคนแต่เพียงภายนอก ให้มองลึกๆเข้าไปข้างใน บางคนเขาอาจจะรวยแต่เขาไม่แสดงออก หรือบางคนอาจจะไม่รวย แต่เขาชอบพยายามที่จะเป็นคนรวยก็ได้นะครับ